ราคา
Even letting the world burn.
แม้แต่การปล่อยให้โลกเป็นไฟ
Who are you working for?
แต่มันตายจริงไหมเหมือนมันไม่ตาย ไปไอตัวละครตัวเนี้ย
I'll tell you if you get me out of here.
เหมือนเคยได้ยินชื่อมันใน
I'll pay you whatever you want.
ในแอนิเมชันเหรอ หรือสักสักอันหนึ่งอะใช่ปะ
You're a fool.
จำไม่ได้แล้วอะ
You're a fool!
มันโง่
If I die, you'll never find out the truth.
มันไม่มีวันรู้ถูกใจ หัวมูหย่องเท่จัด
I don't mind
โมโหตั้งแต่สู้ในเมซิสแล้วไม่มาช่วยเลย <laughs> แล้วเจก็จะกลายเป็น ไอ้แมกนิโตในภาควิลเลจใช่ไหม <laughs> ไปให้เสียงภาค เป็น motion capture สวัสดีทุกคนด้วยจ้า
Jill, you all right?
แม่ขึ้นเครื่องบินนี่มัน
There it is.
อันนี้ขึ้นเครื่องเฮลิคอปเตอร์ อีกคนนึงนั่งรถไฟ แล้วก็ไปโผล่ที่ไหนกันไม่รู้ ผมอยากให้พี่เจทำภาคฮังแต่ตัวละครมันดุมากเลยนะฮังอะ จบแล้วไปไหนต่อ นั่นน่ะสิ เพราะว่า ยังไม่ถึงกำหนดเวลาที่จะเล่น เกม Silent Hill เพราะยังไม่ได้ซื้อเกมตอนนี้ไง ใช่นะ รอตังค์ออกแล้วถึงได้ซื้อ
It's finally over.